เอายัง <laughs> เอาใหม่ไหม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสนามเด็กเล่น หรือว่า PlayZone รายการใหม่ของเรา ตอนนี้เราพามาที่ Attraction Hall ชั้น 6 ไอคอนสยาม มาสัมผัสกับนิทรรศการที่น่าสะพรึงกลัว TheConjuring ไปฮะ The Conjuring Universe Tour ครับ มาสัมผัสประสบการณ์ Interactive แบบหลอนๆกันที่นี่นะครับ เขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว จะมีไปถึงวันที่ 5 มกราคมของปีหน้าก็คือปี 2025 เดี๋ยวเราลองไปดูครับว่าข้างในอ่ะมันจะสุดสะพรึงกลัวแล้วก็สยองขนาดไหน จะตกใจไหม จะกรี๊ดไหม เดี๋ยวลองไปดู บรรยากาศของโซนแรกที่เข้ามาเนี่ยก็เป็น welcome เหมือนกันครับ ซึ่งเขาก็มีการจัดวางสำหรับตอนที่คนเยอะๆนะ ก็สามารถเข้าคิวในนี้ได้มันเป็นคล้ายๆกับโรงหนังครับ แล้วก็มีโปสเตอร์ของหนังแต่ละเรื่องที่เอามาใช้ในนิทรรศการนี้ ก็คือมีเรื่อง TheConjuring ซึ่ง TheConjuring เนี่ยก็จะมีทั้ง 3 ภาค มี Conjuring The Conjuring 2 แล้วก็ The Conjuring The Devil Made Me Do It มี Annabelle 3 ภาคเหมือนกันครับ ก็คือ Annabelle Annabelle Comes Home แล้วก็ Annabelle อะไรสักอย่างไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แล้วก็สุดท้ายที่คนน่าจะสนใจในเรื่องของ character ก็คือ TheNun ครับ หน้าทางจะโหดน่าดู อ๋อมี Annabelle Creation ด้วย อ้าว อ๋อ <laughs> เขากั้นไว้สำหรับเวลา อ้าว คิว อ้าว โอ้ ห้องนี้ก็จะเป็นนักดนตรีครับ ห้องอะไร ร็อกเกอร์ โอ้ ก็ยังจะเล่น ใครที่มีอุปกรณ์มีกระป๋องกระเป๋ามีอะไรที่ไม่อยากจะถือเป็นภาระก็เอามาฝากไว้ที่นี้ได้ ใช้บริการฟรีอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปทางนู้นไป เอาเราเข้ามาในห้องแรกโอ้โหบรรยากาศนี่ใช้ได้เลยนะ แต่คิดว่าคงไม่มีอะไร เพราะว่าเป็นเก้าอี้นั่งครับให้ดู VTR เป็นการเริ่มต้นเผาหัวกันก่อน เผาหัวในที่นี้ก็คือ remind หน่อย ย้อนรำลึกถึงหนังแต่ละเรื่องที่เขาเอามาใช้ในนิทรรศการนี้ใน exhibition นี้ มันจะไม่มีอะไรตกร่วงลงมาใส่เราให้เรากรี๊ดใช่ไหม
Hello, paranormal fans. However, certain events are still shrouded in mystery.
ไหนนี้
ถ้าจำไม่ผิดมันก็จะมีโบสถ์ในเรื่องของ The Nun มั้งครับ เป็นโบสถ์โรมาเนียนะ จะมีต้นไม้ที่อยู่ในเรื่องของ Conjuring สักภาคหนึ่งอะจำไม่ได้
Now,
ใกล้ละใกล้ละ
gather your belongings, stay close together.
หยิบของของคุณแล้วขยับเข้ามา
Finish what I couldn't.
ผมหวังว่าคุณจะทำสำเร็จ
I have faith in you.
ผมมีศรัทธาในตัวคุณ ขอให้โชคดี เดี๋ยว ระแวงอุ้ย <laughs> โอ้เจ้าหน้าที่เข้ามา ไอเรากะว่ามันต้องมีอะไรเปิดหัวมาแน่
เอากล้วยใช่ไหม
เอาอะไรนะเอาอะไรนะ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวใช้อันนู้นก็ได้
เอาเร็วตัวแสดงเขารอปวดฉี่อยู่ เดี๋ยว ตรงนี้เป็นบรรยากาศไม่รู้ว่าในวิดีโอเห็นชัดหรือเปล่าแต่ว่าเป็นเหมือนหญ้าแห้งนะครับเป็นทางเดินโบสถ์คาตา Monastery เอาจริงๆคือเราไม่รู้ว่ามันเป็น exhibition ที่เป็นแบบบ้านผีหรือว่าแค่แบบ ทำไมมันต้องมีเอียดอาร์ตด้วยวะ ไอ้นี่มีท่ออะไรไม่รู้ถ้ามีอะไรโผล่ขึ้นมาแล้วหัวใจวายจะเฮ้ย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  เฮ้ย
เดินไปแล้ว
แล้วประเด็นคือเราต้องพาเขาไปดูต้องเดินคนเดียวแล้วเดินนำด้วย โอ้ยบรรยากาศคือหลอนใช้ได้เลยนะหลอนเลยถ้าจากประสบการณ์ที่ไปบ้านผีมาหลายที่ก็ไม่ได้กลัวอะไรขนาดนี้แต่รู้สึกว่าที่เนี่ยงานเขาค่อนข้างเนี้ยบเฮ้ย ฮะ ฮะ โอ้ยตกใจหมดเลยอะ เดินเดินมาออกมาอย่างเร็ว
ค่ะ อันนี้จะเข้าสู่จักรวาล
ยังถึงก็น่ากลัว
TheNun นะคะลูกค้า
เดินนำ
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นห้องแม่ชีนะคะ ห้องถัดไปก็จะเป็นห้องเป็นโบสถ์ค่ะลูกค้า เป็นโบสถ์คาต้า
อ่า
ถ้าลูกค้าไม่ไหวนะคะ แจ้งพนักงานได้นะคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มี
ไม่ไหวเลยเหรอ
ใช่ค่ะมีลูกค้าบอกว่า
เอาแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วก็
จริงอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคแจ้ง TheNun ได้เลย คือการจัดแสงของเขาบรรยากาศทั้ง sound ต่างๆแล้วก็ พวก decoration ของเขาทั้งหมดนะ ใส่ใจรายละเอียดมากซึ่งปลอดภัยนะครับเป็นวัสดุเบาเด็กๆมาได้แต่ว่ากลัวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเท่านั้นนะ ไป มันจะไม่มีใครมาปู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาไม่บอก
ไม่บอกด้วยอะแล้วไม่รู้ตัวไหนจะขยับอันนี้TheNun นะ คือแบบ อย่านะ เฮ้ยอะไรอะ หันมาทำไม เชื่อไหม มีความรู้สึกว่าหนึ่งในนี้ขยับได้แน่ๆ เห็นไหมล่ะบอกแล้วนี่ขนาดคิดไว้แล้ว โอ้ย โหยดีมากเลย คือข้างในเขาทำดีมากเลยอะ ระแวงไปทั้งหมดอะทั้งคนเดินตามทั้งเจ้าหน้าที่เลย ระแวงไปหมดโอ้โหนี่สวยมากเลยครับ คือ บรรยากาศมันอะ <laughs> หลายอย่างมากเลยนะ ถามว่าดีไหม ผมว่า 10ยังให้10อยู่นะหลอนสวยทุกอย่างคือ มันดูเหมือนแบบเหมือนเราอยู่ในหนังเลยอะแสงไฟ ซาววัสดุที่เขามาใช้อะแจ๋ว คือในนี้ค่อนข้างมืดนะมันภาพอาจจะไม่ค่อยชัดมากเอาเป็นว่าถือว่าเป็นความลับอยากให้ทุกคนมาสัมผัสความรู้สึกน่ากลัวตรงนี้ด้วยตัวเองจริงๆอยากให้มาจริงๆสวยมากๆ ถัดมาอีกห้องตรงนี้เขาเขียนว่าเป็น Annabelle Creation ครับ ห้องทำตุ๊กตาประดับด้วยชิ้นส่วนของตุ๊กตาทั้งหลายหลอน ก็ เราไปกันต่อเลยไหมจะพูดอะไรไปพูดข้างนอกเลยดีกว่าพี่ว่าตอนนี้กลัวมาก Annabelle Creation อยู่ครับเป็นตู้เสื้อผ้า บรรยากาศโคตรดีเลยอ่ะ คือเราออกมาบ้านผี แต่ว่าเราต้องทำตัวเป็น sniper ทำเป็นพวก เฮ้ย เห็น Annabelle แล้ว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะโยกเหรอ เฮ้ย ฮะ อะไรอ่ะ เอ้า ไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย อ๋อหน้าตัวเองโอ้ เมื่อกี้มองไปอุ้ยตกใจนึกว่าใครหน้าตัวเอง อันต่อไปเนี่ย คือไม่ไหวแล้วหรือเปล่า ดูก่อน คือจะเดินเข้าไปยังไง คือ มันไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะ เหมือนเราเพิ่งเข้ามานะ แต่ว่า ไอ้ห้องต่อไปเนี่ย มันทำใจยากเลยรอเข้าไปดูนะมืดมืดมากๆเลย อันนี้อาจจะมองไม่เห็นนะ อย่างที่บอกคืออยากให้เห็นด้วยตัวเอง มาสัมผัสด้วยตัวเอง หยองจริง โซนตรงนี้นะ อธิบายเป็นคำพูดแล้วกัน คือมันจะเป็นเหมือนแบบ เสื้อผ้าแขวนอยู่อะครับ เหมือนเป็น layer layer ให้เราค่อยๆเดินผ่าน ราวตากผ้าไปนะครับ <laughs> ไปยืนทำไมตรงนั้น เห็นไหมอะ ไปยืนทำไม
พนักงานเอง
นี่ขนาดไม่แต่งผี บรรยากาศสวยมากนะ อันนี้น่าจะไม่ให้ข้ามไปนะครับ แต่ว่า เฮ้ย โห ไปดึงหน้าไหม หน้าเหี่ยวชิด เมื่อกี้โดนเจ้าหน้าที่แกล้ง เดินออกมาคนแรก
เล่นกันเอง
แห่ซะงั้น อ๋อแต่ห้องนี้เป็นเหมือนบรรยากาศห้องนอน ของ Annabelle ก็ เหมือนเดิมครับ ทุกๆอย่างที่เขามาวางเนี่ย มันดูเข้ากัน ดูคลาสสิก แล้วก็บรรยากาศเหมือนในหนัง เหมือนในหนังนะ คือผมเองเนี่ย จำหนังทั้งหมดไม่ได้หรอก แต่เคยดูไม่ได้ทุกภาค แต่ก็ พอเดินเข้ามาแล้วเนี่ย มันทำให้นึกถึงหนังเรื่องนั้นได้เต็มที่ ยังจะเอาอีก โอ้ย เอาไปไปไป โอ้ยอันนี้เป็นบ้านตุ๊กตานะ ดูดิขนาดบ้านเล็กๆ เอาไว้ประดับนะ มันเหมือนของเล่นของ Annabelle นะ ตามมาตามมา เฮ้ย มีแสงอะไรไม่รู้ ตรงนี้เป็นห้องเก็บวัตถุของวอร์เรนครับ เฮ้ย คนเดิม <laughs> ห้องนี้เป็นห้องเก็บของของวอร์เรนครับ ก็ถ้าจำไม่ผิด ก็เป็นห้องที่เขาเก็บตัว Annabelle ไว้ในตู้นะ แต่น่าจะมีสำหรับ ของทุกชิ้นที่อยู่ในทั้ง3ภาค อันเนี้ย detail ดูครับ มีเหมือนกันในหนังทุกอย่างเลย แล้วจะมีไปเพื่อก็คิดตั้งแต่ตอนดูหนังแล้ว มีเยอะ เจอผีในห้อง ออกไม่ทัน ล็อกเยอะไปหน่อย จะมีทำไมเยอะแยะ เหมือนในหนังเลย คิดถึงไหม บรรยากาศดีมาก ชอบมาก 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 ชื่อว่า
มันเห็นปะไอ้เครื่องเล็กอ่ะ เห็นไหมปะ
เห็น
โอเคโอเค
เอ้ย อันนี้กำลังจะออกไปจากห้องเก็บของของวอร์เรนแล้วครับ มีคุณเฮ้ย <laughs> นึกว่าไม่มีอะไร <laughs> ก็ร้อนอยู่นะ จะตกใจหน้าตัวเองอีกทีก็ ไม่ตกใจแล้วโอเค สุสาน Furry Man ครับเอาจริงๆคือความรู้สึก10เต็ม10อยู่เหมือนเดิมแล้วจริงๆก็อาจจะให้ extra point เข้าไปด้วยนะเพราะว่า เขาค่อนข้างที่จะทำออกมาดีดีเลยแหละแล้วก็ยังไม่จบสักทีนะเหนื่อยเริ่มเหนื่อยอันนี้เขาบอกว่าเป็น Annabelle Comes Home นะครับ สุสานของ Furry Man ที่เห็นตอนเนี้ยที่จะกำลังจะเข้าไปเนี่ยเป็นโลงศพตั้งอยู่เต็มไปหมดเลย มันต้องมีเปิดอะ คน เอาไม่มีใครเดินตามมาเลย ให้ดูพี่คนนี้ก่อน ฮะ อะไร ใครร้องไห้ เมื่อกี้ใครร้องไห้ ฮะ อ๋อห้องอื่นไม่ใช่ห้องเรา เฮ้ยอันนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เป็นห้องกระจกอาจจะเดินยากนิดนึง น้องๆเด็กๆผู้ใหญ่ก็ต้องระวัง หน่อย อะไรอ่ะ ห้องเมื่อกี้ห้องนอนจูดี้ก็ไม่ได้มีอะไรมีแค่แบบ ภาพ ตรงเงานิดหน่อยก็แต่ดีรวมๆแล้วดีอันนี้เห็นเจ้าหน้าที่อยู่แล้วกลัวแอบมองไว้ก่อนแล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆกลัวโดนอีก อันนี้บ้านของครอบครัวเพอรอน นี่ไง เฮ้ยโหยร้อนร้อน นี่ต้นไม้ที่อยู่ในเรื่อง นี่เป็น เหมือนราวตากผ้า เรามีความระแวดระวังสูงมาก เพราะว่าเราว่ามันต้องมี ตอนนี้ครับ โอ้โห มันดีจริงๆนะเนี่ย เป็นเหมือนเข้ามาหน้าบ้านนะห้องใต้ดินของเพอรอน เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้เป็น Conjuring 2 ครับ ห้องของ Billy Hodgson อันนี้แคบนิดนึงนะครับ เป็นเหมือนผ้าอยู่รอบๆเลย มันจะมีอะไรมาจับขาเราไหม มันตื่นเต้นดี เพราะว่า exhibition ของเขาเนี่ยเขามีการจัดวาง มีการทำรูปแบบในการเดินที่หลากหลายนะครับ ถือว่าดีมากเลย มาโผล่อีกห้องหนึ่งคือห้องนอนของเจเน็ต ตรงนี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไร อันนี้เราทำอะไรกับมันได้ปะไม่ได้
มันจะมีคนออกมาหรือเปล่า
ไม่รู้ <laughs> เน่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  เน่ เน่เหมือนในหนังเลย นี่ไง อันนี้เขาทำเป็นเหมือนบรรยากาศหน้าต่างบ้านนะ เห็นข้างนอกเป็น ฝนตกอยู่ ของที่ประดับตามพื้นนี่ดีมากๆเลย
นะเขาทำถึง
ดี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  เหมือนแบบทำด้วยใจนะ
ใช่
passion จริงๆ จริงๆเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 45-60 นาทีต่อรอบนะครับ ก็ห้องค่อนข้างเยอะ อันเนี้ย รู้สึกคุ้มดิ ห้องนั่งเล่นของฮอตสันโอ้โห จะนั่งเล่นอะไรถามจริงบรรยากาศแบบนี้ ถามจริง บรรยากาศแบบนี้ จะนั่งเล่นอะไรครับผม จะมีใจนั่งเล่นเหรอครับผม เห็นไหมเนี่ย โอ้โหอันนี้เป็นโซฟาห้องนั่งเล่น ที่ไม่น่านั่งเล่นเลย
มีอะไรไหมเนี่ยนี่ก็ลุ้นอยู่เนี่ย
ไปต่อกันไป มันมีห้องนี้ที่เขาไม่ให้ถ่ายครับ มาดูกันเอง มาเจอประสบการณ์ด้วยตัวเองแล้วจะชอบ เขาบอกมีเซอร์ไพรส์ ไปเห็นอยู่ข้างหลัง เมื่อกี้ ประทับใจมาก ต้องมาดูด้วยตัวเอง ต้องมาดูด้วยตัวเองเท่านั้น ชอบ เฮ้ย เหมือนจะหมดแล้วเว้ย โหรอดแล้ว ไม่ใช่ เขาขายของ เอาตรงนี้ก่อน ก่อนที่จะไปพวกของที่ระลึกต่างๆ ถามว่า 10 คะแนนให้เท่าไหร่ ให้มากกว่า 10 ดีกว่า ตั้งแต่เคยไปบ้านผีสิง ไปนู่นไปนี่ไปอะไรที่มันงานฮาโลวีนหรืออะไรก็ตามเนี่ย ผมว่าที่เนี่ยด้วยบรรยากาศนะครับ การตกแต่งของเขา ลักษณะการวางทางเดิน flow ของเขาต่างๆ sound บรรยากาศ แสงเสียงทุกอย่างผมให้คำว่า perfect เลย คุ้มค่า แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือน้องๆตัวเล็กๆ ให้มีผู้ปกครองดูแลหน่อยใกล้ชิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ผู้ปกครองเองก็อาจจะต้องดูแลตัวเองด้วยนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูนี้กัน ในส่วนของของที่ระลึกเราคงไม่ได้รีวิวทุกอันนะครับ แต่ว่าก็มีพวกของใช้เล็กๆ น้อยๆ accessory ต่างๆ มีเสื้อ มีหมวก มีกระเป๋า มีอะไรให้เดินดูได้สักพักหนึ่งเลย ถามว่าของดีไหมมีทั้งของเล่นด้วยนะ นี่นี่ไอตัวนี้ไอตัวนี้นี่โดยเฉพาะแก๊งนี้นี่น่าโดนมากๆครับผมตัวหนึ่ง650 ถ้ายก box อาจจะได้ตัว Secret ด้วยก็ 7,800 บาท น่าสนใจ อันนี้ขอสงวนไว้นิดนึงนะครับ The Conjuring Universe Tour เด็กที่มีความสูงต่ำกว่า 100 เซนไม่อนุญาตให้เข้าชมนะครับ แล้วก็คนที่จะมาดูเนี่ยมีตั๋วแล้วมาก่อนเวลา 30 นาที สามารถหาซื้อบัตรได้ที่ Ticket Melon เข้าไปดูในเว็บไซต์เขาครับสำหรับค่าตั๋วครับ normal ticket ของเขาอยู่ที่ 650 บาท ถ้าซื้อเป็นคู่ก็จะอยู่ที่ 1,100 บาท ส่วน VIP package เนี่ย 1,000 บาทเหมือนกันจะได้ตั๋วได้ Premium Notebook แล้วก็เป็น Fast Track ด้วย ส่วนคนพิการครับที่มีบัตรคนพิการอยู่ที่ 400 บาท น้องๆ นักเรียนนักศึกษา แล้วก็ผู้สูงอายุจะอยู่ที่ 550 บาท ที่นี่จอดรถฟรีได้ 2 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าซื้อของที่ระลึกครบ 500 บาทภายในงาน ก็จะจอดฟรี 4 ชั่วโมง ชั่วโมงต่อไปก็ชั่วโมงละ 30 บาท ย้ำอีกทีอยากให้มาครับมาลองเปิดประสบการณ์ความน่ากลัวความสยองขวัญของที่นี่ ถามว่าดีไหมดีมากๆ พูดหลายรอบแล้วว่าดีมาก แล้วก็ราคาบัตรก็ดูจะสมเหตุสมผลนะครับ บอกแล้วนะว่าน่ากลัวจริงๆ อยากให้มาลองกัน มาเปิดประสบการณ์สยองขวัญ ที่น่าสะพรึงกลัวของ The Conjuring Universe Tour ฝากติดตามรายการสนามเด็กเล่นหรือ PlayZone ของเรา โซนใหม่สำหรับน้องๆ และก็คุณพ่อคุณแม่ เพื่อเปิดโลกความรู้และสนุกสนาน อย่าลืมสนามเด็กเล่นเท่านั้น เล่นเพื่อ แฮ่